ไม่รู้เรื่องเลยพี่นะ
บอกเพื่อนใส่สูทเลยน้องบ่อยนะแชทอะ ไม่ใช่พอครับพอดโดนครับน้องพอดโดน น้องพอดโดนครับน้องพอดโดน เอางี้เอางี้ถ้าสมมติว่าไอ้เจโดนแล้วบอกเลยว่า <laughs> บอกเลยเล้าพังอะ <laughs> โดนเล้าพังอะ เฮียปืนประมูลในสัตว์ เฮ้ยเอากระสุนไหมพี่น้องที่พี่จ้างทำอะสุดเอากระสุนไหมพี่หน่อยดิ ใส่สูตรเดียวเพื่อนใส่สูตรเอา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 
แจ็คกี้เก้ากิฟเต็ดแจ็คกี้เก้ากิฟเต็ด
เออเดี๋ยวพี่เรียกเออ เฮ้ยบอกเพื่อนใส่สูตรให้หมดเลยน้องบอกเพื่อนใส่สูตรให้หมดเลย
ครับพี่ชาย
บอกเพื่อนรีบเข้าได้ป่ะน้องวันเนี้ยได้ป่ะขอรีบเข้าได้ป่ะ หรือว่าเราต้องเคลียร์เรื่องปืนเม็ดเดียวก่อนวะหรือว่าไงวะ ชักจะงง เอ้ยใส่สูตรให้หมดนะใส่สูตรให้หมดนะใส่สูตรให้หมดนะ เอ้ยดาบไปตามทีซีหน่อยดิว่าเรื่องกระสุนนัดเดียวทำไงเนี่ยไม่งั้นเราเล่นลำบากนะ
เหมือนเขาบอกว่าไอ้ตุ่นตีว่าไง
ตีที่อะไรมึงไปดูภาพมึงให้เขาดูภาพดิ
ไม่ไม่พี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 ่ไปฟังผมมันแต่แต่ผมไม่ให้ตุ่นเอาคลิปของมันมามันบอกว่ามันตีโดนอะไร
อ่ะก็ดูคลิปไอ้ตุ่นมีมีคลิปใช่ป่ะไอ้ตุ่นอะ
ไม่มันอันเอามุม
อะไรนะ
บอกว่าไอ้ตุ่นตี
อะไรนะ อะไรน้องบอกว่าไอ้ตุ่นตีเหรอ
ครับใช่เห็นเหมือนเห็นเพื่อนบอก
แล้วมึงดูฝั่งไอ้ตุ่นยัง
ผมผมเลยถามไอ้ตุ่นว่าเมื่อวานมึงโกไม่ใช่หรอมึงก็เอามุมมึงมาดูมันบอกว่า กูตีโดนไหล
ก็ในภาพก็โดนไหลจริงๆใช่ไหม
แต่ผมให้มันตัดคลิปอยู่ครับ
เออ แบบนี้คือไม่ไหวไม่ไหวไม่น้องแต่ว่า ในเสียงในคลิปของไอ้เหี้ยคนที่โดนอ่ะเป็นกระสุนปืนไม่ใช่รีวอลเวอร์นะเว้ย
ปืนปืนมันไม่ใช่เสียงไอ้นี่พี่ผมดูแล้วใช่ผมก็ดูแล้วว่าเสียงมันเหมือนเก็บเสียงอะเหมือนปืนเก็บเสียงอะ
ไม่ใช่รีวอลเวอร์นะเว้ย มันลืมเก็บอันนี้ป่ะมันมีชิงเมื่อวานมีชิงกระดาษเหรอใช่ป่ะ ที่สนามบินล่างเหรอมีป่ะมีเก็บรูนป่ะเมื่อวาน
มีมีสไนเก็บเสียงพี่
ยี่สิบเอ็ดวินร้อย
อ๋อมีอะไรเก็บเสียงเหรออ๋อไว้ก่อน
เออ
ให้พี่เติมกระสุนมาแป๊บนึง รถประกอบใหม่เป็นรถอะไรวะดีวะ
เท่อยู่ครับพี่แต่ยังไม่เห็นมีใครประกอบเลยพี่
เดี๋ยวพี่ประกอบให้น้องพี่ขาดชิ้นหนึ่ง
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ปั่นจัดเลยเฮียโดนแต่ละอย่าง
เบนซ์ซีหกสามมั้งพี่ถ้าผมจำไม่ผิด
อันนี้แจ็คกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ติดตาม TikTok อยู่นะครับ
อุ้ยขอบคุณครับผม
ครับ
ลองเรื่องเสียงลำโพงนะครับเดี๋ยวจะโดนคนอื่นแจ้งทีมงานนะ
ครับขอบคุณครับเพิ่งเข้ามาเล่นได้เกือบสี่อาทิตย์แล้วครับ
สบายสบายครับสบายสบาย ลองโดนคนอื่นนะผมไม่แจ้งหรอก เผื่อคนอื่นเขาแบบจริงจังอยู่ไงอะไรเงี้ย
พี่ปัดแล้วพี่เอาใส่ตู้ก่อนนะพี่
เลขเอ่อแปดสี่แปดสี่แปดสี่พี่ยาตู้
เอ้มาไม่เนี่ยอะไรมา
แป๊บนึง
มามีเศษแบบประกันขายเพิ่มปะ
ไม่มีเลย คลังแสงเราเขาเอาไปครับมาไว้ใช้หมดแล้ว
หารับดิน้องจ้างมันหารับดิเล่น
แจ็คสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับ
มันใบละหมื่นนะพี่ตอนนี้เสียบัตรประกัน
เออผมผมแค่คิดกับกันว่า มันหายแล้วตีวอลคุ้มกว่าว่ะพี่ถ้าเป็นแบบ
ใช่ปะ ถ้าไงถ้าเป็นใบละหมื่นแม่งไม่คุ้มแล้วนะทีเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นใบละหมื่นมันหมื่นมันล้านห้าพี่ได้ใบหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมว่ามา
หมดแล้วพี่
ครับวอล
เออบอดีกว่าเพราะว่าคิดตัน
ของครับวอลดีกว่า
อี พี อะไรก็ถูกลงเลยเนาะ
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยว อี พี น่าจะแพงขึ้นอีกครับพี่
ฮะ
ฮัลโหลครับ
ไม่น่าแพงอ่ะ
ดีน้องดีน้อง
เฟสมันเหลือได้เฟสละร้อยละ ถ้าจอยตีเพื่อนมันไม่ได้พันหนึ่งเหมือนเดิมละ
ไม่แต่ก็ได้เยอะได้โอ้โหมันก็เฟิร์มมาเยอะแล้วนะพูดถึงอ่ะ
ใครมี
แต่มันไม่ลงจริงเหรอ
คนรู้อ่ะ
ขอสักห้าอันได้ไหมครับ
ไม่คนรู้คนคนรู้มาสองวันก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้สองหมื่นเลยนะ
ลงเลยนะ
ไอดีสิบครับ
เนี่ยมันมีก็แค่สองหมื่นชุดแรกไงเดี๋ยวหมดก็กลับมาราคาเดิม
เออ
วันนี้มันทำมาทั้งวันได้มาพัน
ไปกดแคปเลย
อืมไปกดแคปด้วยนะอย่าลืมนะ อืมกูจะเอาอะไรวะเนี่ย หาเติมกระสุน คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ มายืนใกล้ผมแล้วผมตกหลุมรักนะ กูคุยกับใครวะเนี่ย
อันนี้นี่ราคาขึ้นพี่ยูเรเนียมเม็ดสี่แสนนะพี่
ใช่น้องพี่รวยนะถ้างั้นนะพี่เป็นเศรษฐีนะ
ใช่
พี่มีเป็นร้อย
เม็ดสี่แสนนะเมื่อวานผมผมขายออกไปสามเม็ดอะไม่มีตังค์
เฮ้ยไปเปลี่ยนสูตรดิบอกเพื่อนเปลี่ยนสูตรดิบอกเพื่อนใส่สูตรให้หมดดิ ใครที่ใส่สูตร
ไปเปลี่ยนสูตรด้วยเปลี่ยนสูตรด้วยใครอะ
ใส่สูตรเลยใส่สูตรเลยใส่สูตร
คิวบาร์
เฮ้ยขาบอยเพื่อนดิขาบอยเพื่อนดิใครบอลคงบอลหายแล้วปะ
ไอพีทอะพี่พีทยังไม่มาเลย
ไอ้ต้นกล้าเอาของมาซื้อหน่อยดิ
ได้ครับ
ของขาบอลเอาเพื่อนดิ
ได้
เฮ้ยจ่ายตังค์มันจ่ายตังค์ให้มันด้วยนะ
ขาด
จ่ายให้มันสัก
คิวบาร์
สองหมื่นพอโอเคปะ
คิวบาร์สองร้อยกับ
ได้ได้ได้
อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย
จ่ายให้มันวอลละสองหมื่นนะ
ต่ออะไร
สิบครับ ไอ ดี สิบ
เอางี้ขอใจบาทเดียวได้ปะแต่ว่าเป็นของแถมที่เหลือโอ้ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวก็รู้เรื่องอีกเดี๋ยวก็กระเบื้องแตกอีกเนาะ
แล้วก็อะไรนะ
โอ้ ไอ้กระสุนปล้นไม่ได้ใช่ไหมน้อง
อี เอ็กซ์ พี
มีอะไรพกในตัว กระสุนปล้นได้ปะกระสุนปล้นได้ปะในตัว
ไม่แต่ไหนเอก
ได้พี่
กระสุนปล้นได้ปะไม่ได้นะ แต่พี่เก็บรถดีกว่าเอาชัวร์เดี๋ยวนะ
เออครับ
เรียกเพื่อนมาเลยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดสูทก่อนไปเปลี่ยนชุดสูทค่อยมาไปเปลี่ยนชุดสูทก่อนไปเปลี่ยนก่อนค่อยมาไปเปลี่ยนชุดสูทก่อนไปเปลี่ยนชุดสูทก่อนค่อยมาเจมส์
ได้ได้พี่ได้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับไปเปลี่ยนชุดสูทก่อนค่อยมา
ได้ครับพี่ ไม่รถล็อกไม่ได้วะ
ไปเปลี่ยนสูทก่อนดิไปเปลี่ยนสูทก่อนค่อยมาเร็วเดี๋ยวมันเสียเวลาน้องไปเปลี่ยน
ใช่ไหมผมไม่ผมไม่เหลือ อีเอ็กซ์พี แล้ว
ได้ครับพี่
สูทก่อนไปเปลี่ยนสูทก่อนไปเปลี่ยนสูทก่อนไป ขาดแล้วมึงเหลือขาดแล้วน้องไอ้หนุ่ม
ไม่ขาดแล้วพี่
ใครขาด อี พี ตีวอลบอกพี่นะพี่มีให้
ไปไปเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนมา
ใครขาดอีพีตีวอลบอกพี่นะ
ไปเปลี่ยนตัวกัน
สู้สู้ครับผม
มีใครขาด อี พี ตีวอลปะ เอางี้เดี๋ยวพี่ขอค้ากระสุนปืนเก็บเสียงก่อนแป๊บนึง ได้ปะ
พี่มีมีน้องไม่มีมีน้องไม่มีของตีวอลคนนั้น
ไหนมาดิมาดิมาดิมาใกล้ๆดิ
นี่ไง
ไอดีหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
ขาดอะไรบ้างในตัวลองลองกดดูที่ที่บอลก่อน
ค่ะเซรามิกก็ โกกับ silver เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คิดตันนะน้อง
ใช่พี่
มาเนี่ยมาเนี่ย ขาดอย่างเท่าไหร่นะมันใช้เท่าไหร่
ดูแบบ
อืมเรื่อง <laughs> เหมือนคนหื่นเลยเฮีย
กิตันโกยี่สิบห้าเซรามิก
เลิกแล้วเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
หนึ่งเจ็ดเก้า
เซรามิกเท่าไหร่สองร้อยปะ
ใช่พี่
แล้วอะไร เอ พี ห้าร้อยห้าสิบห้า
อี เอ พีห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วอะไรอีกน้อง
สติลบาร์เอ้ย
ได้ยัง
สติลบาร์สองร้อยพี่ ครับ
ครบปะ
ครบครบแล้วครับพี่ครบมาครับ
บัตรประกันอ่ะมียัง
มีมีแล้วครับซื้อไปแล้ว
มีตังค์กี่ตัวปะพวกเองอะ
มีครับมีอยู่ครับ
แป๊บนึงโทรเบิกเอ้ยโทรเบิกตังค์ก่อน เอ้ยตรงกลางมีตังค์เท่าไหร่วะ
อยู่เก้าล้านนะพี่
เออไปก่อนเลยงั้นแหละ เอ้ยจวนจวนมาเลยเบลล่างหน่อยดิ
ครับ
จวนมาเลยเบลล่างหน่อยดิจะจะขายของให้อ่ะมาเลยเบลล่างหน่อยได้ปะ
เอาได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวขายของให้หน่อยแป๊บนึง เลขอะไรจวนเลขอะไร
สองสองแปดครับ
ใบละสิบล้านจวนแปดสี่ thank you
ไม่ดัน
ทำอะไรทำอะไร
ไปนี่ไงเดี๋ยวจะไปคุยทีต่อ
เฮ้ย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 โหถอยรถใหม่เลยเหรอโอ้โหโอ้โหหล่อหล่อหล่อ
เออบอ
ถอยรถใหม่เลยเหรอหล่อหล่อโอ้โห
ครับผม
โอ้โห
นิดนึงครับเมมนิดนึงครับอันนี้ใส่สูทกางเกงดำ
ใส่ถุงเกงดำเลยครับเชื่อผม
โอเคครับ
เชื่อผมแล้วก็เดี๋ยวเราคิวไปไล่ปืนนะครับโอเคไหม
ได้ครับเดี๋ยวไล่กับไล่บัม
ไล่จี้ปืนนะโอเคครับผมครับผมอย่าลืมปิดติดฟิล์มดำนะ โอ้โดนพังเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยววันนี้ขอใช้แผนสิบหนึ่งนะครับผมมีแต่กองหน้าครับ กองหน้าตัวตึงอ่ะเดี๋ยวกองหลังเดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเก็บตังค่าเงินแดงนะครับซื้อกระสุน
ตีวอลหมดยังพี่เช็คคนดิตีวอลหมดยังไอ้หนุ่มตีวอลหมดยัง
เลขอะไรนะ
เลขเอ่อ หนึ่งเก้าแปดครับ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาตังค์ไว้กระจายไว้ให้ทีละคนเดี๋ยวมั้งนะติดตัวเอ้ยไม่ต้องหรอกมั้งยังไงเราก็อยู่ด้วยกันจนพี่ข้ามอ่ะ เฮ้ยจวนเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเอ้ยไม่อยู่นี่หว่าจวนไม่ค่อยอยู่นะเหมยอะ
เอ่อ นอนไวครับนอนไว
โอเค
สามทุ่มนอนละ
ก็ยืนทิ้งไว้เหรอหรือว่าอะไรก็ออก
ใช่ครับยืนทิ้งไว้แล้วก็ไปนอน
ปิดคอม อ๋อ
ตื่นแปดเก้าโมงอ่ะ
ตื่นมาเอ้ยเดี๋ยวว่าช่วงนี้ออนไลน์เฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวแลกรถดิโอดิซิสอะเอ้ย quest นี่หว่า quest นี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
เผื่อมีคนอยากได้ ผมเก้าเดือนพี่เกิด
ผมออนไลน์เหรียญอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
ออนไลน์คอนเนี่ย มันได้ทุกลีไง
เออ
ลีสามชั่วโมง
อันนี้เฟี้ยวจัด
ทำให้คนออน
มีสาวนะ
เติบเยอะๆไง
มีสาว
อะไรนะ
นอนกอดสาวเนาะ
ไม่มี
โอ้เห็นใครบอกไปนั่งกินชาบูสาวอีกเนาะ
โอ้โหสามเดือนที่แล้ว
ใช่เหรอโหไปกดเขาแล้วก็ทิ้งอีกเนาะโห
เอาเอา
ไปก่อนเลย ลูกเขามีพ่อมีแม่เออจูวอนเนี่ยทำตัวดีหน่อย
หนึ่งแปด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 
จะชอบประมูลครับทีซีเขาถาม
อ่ะมีชอบประมูลอีกเหรอ
รถประมูลครับ
ใช่ครับใช่
แอมยังไม่ได้เอาเลย
ทีซีมาเมื่อกี้
เอ่อใครขับอ่ะ
ไม่รู้ครับต้องถามคนใน
ไม่มีใครไปเอาเลยครับ
น้องคิวจะขับไหมล่ะน้องคิวจะขับไหมล่ะ
เพิ่งเอาเทสลามาบอสไม่เป็นไรครับให้คนอื่น
ใครขับรถมูลดีวะ แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปคุยทีซีแล้วกันเดี๋ยวไปเจอทีซีบอกเพื่อนมาเจอได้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 
ไหล
เอ้ยเดี๋ยวเราไปรวมทีซีนะเดี๋ยวพี่ไปถามเรื่องกระสุนนัดเดียวตายก่อน ไอ้ดับไปเอารถไอ้นี่ดีกว่ายูเป็ดดิดับ แล้วมึง trade เอ้ยเดี๋ยวพี่ trade คันอื่นให้เดี๋ยวพี่ trade เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ trade รถไอ้ดิสให้ไอ้พวกไอ้มี่ถือเดี๋ยววะ
ได้พี่ไอ้มี่ถือไม่ไหวนะ
ไอ้ไอ้คินไงพวกไอ้คินอะ เพราะไอ้ไอ้คินน่าจะขับรถดีอยู่ใช่ปะ ไอ้ยเปลี่ยนสูตรให้หมดนะเปลี่ยนสูตรให้หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเซตสี่ให้พี่หน่อยเซตสี่คุมปืนมันเลยล็อกปืนมันอะเห็นปะ ไม่ต้องให้มันเล่นอะ
เอาหรอ
โอเคปะกูพูดเลยไม่ไม่ไม่ต้องปิดเสียงนะไม่ต้องปิดเสียงนะเปิดเลยนะเปิดแผนนะวันนี้เราเปิดแผนลุกนะโอเคปะลุกเต็มบบ
นะครับเฮีย
ก็ปืนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจัดเซตสี่คนอ่ะเอาคนที่ขับรถแบบไม่เอ๋ออะไล่บัมพวกปืนมันสี่กระบอกหน่อย
เน้นรถเน้นรถประมูลไหมเฮียเอาคนจับรถประมูลไหมครับหรือว่า
ไม่เอาไม่เอาต้องมือคือ มันไม่ใช่รถประมูลอ่ะมึงเข้าใจว่ามึงอย่าไปเสียงนั้นดีกว่ามึงเอาคนที่แบบรถรถเอ้ยแต่จริงๆรถประมูลก็ได้ถูกกว่านะ
คือรถประมูลแรงทั้งแรงทั้งอะไรพี่มัน
เออเอางี้เดี๋ยวมึงอะลงใช่ป่ะแล้วมึงให้คนข้างๆมึงอะขับต่อแล้วมึงล็อกโอเคป่ะ
ได้ครับได้ได้
เออรถจะได้ไม่หลุด ทำงี้ดีกว่า เดี๋ยวมึงมึงก็ดีดตัวเองลงอะแล้วมึงให้ไอ้คนนั้นขับอะเข้าใจป่ะ มึงให้คนนั้นขับไปเข้าในวงไฟใหญ่อะแล้วมึงก็ดีดตัวลงที่ไฟอะแล้วมึงก็ล็อกแค่นั้นง่าย
ๆไอพี่แผนเนี้ยคือเดี๋ยวให้พวกรถประมูลเราสักคันสองคันไล่ชนปืน
คือแบบ ไม่ได้น้องต้องช้าช้าอะไรช้าอยู่นั่นแหละช้าไม่หยุดช้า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  น้องโอ้ให้มันเร็วๆหน่อยดิวะมันพูดเนี้ย เนี่ยแล้วรถใครรถข้า ข้าไม่ได้เคยขับเลย
กำลังดูว่าตกแบบไม่ตกแบบ
เอ้ยมามานี่นะมึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารวมทีซีนะเดี๋ยวพี่คุยเรื่องปืนนัดเดียวตายก่อนแป๊บนึง
ไม่รู้นะแต่คือไม่ได้ขับเลยอ่ะไม่มีทางได้ขับอ่ะ
ผมขออัปเดตเรื่องปืนนัดเดียวตายหน่อยครับทีซี
เออได้ค่ะสักครู่นะพี่แดนพี่แดนคะ
ครับผม
ปืนนัดเดียวตายไงครับผมเล่นไม่ได้นะแบบนี้
อ่าแจ้งเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อคืนที่เลเวลก็โดนครับยังโดนซ้ำอยู่เลยครับนี่
อ่ะ คือ เมื่อวานให้คิดไปเช็คแล้วครับแต่มัน จะบอกว่าไงอ่ะมันแปลกๆตรงที่อ่า หลอกตายเขาเป็นอ่าโดนอีโมตาย
มันเป็นไปไม่ได้ครับแดนนี่
โดนสวิตใช่ในมุมผมผมก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วผมเช็คละเอียดแล้วครับว่าสวิตช์เบรกตรงนั้นน่ะมีคนถือแค่คนเดียว
ดูจากภาพก็ เป็นไปไม่ได้ ไม่มี เป็นฝั่งผมด้วยถูกไหม
แล้วคน คนที่ตายคนคนที่ถือตายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ครับคนถือคือตายไปแล้วโดนคนในคลิปฆ่าเลยครับ
แล้วงี้ผมเล่นไงครับ อย่างนี้วงไฟมีปัญหาก็ต้องยกป่ะครับทางนั้นอะ
ซึ่ง อ่าอันนี้เดี๋ยวให้ให้ทางฝั่งนายกไปยืนยันอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ไม่ต้องต้องเรียกนะเพราะมันเรื่องด่วนนะผมเสียผลประโยชน์พังนะอย่างเงี้ย
ในมุม ผมอะ ใช่
สวัสดีครับ
ที่เลเวลผมก็โดนนะ
ยี่สิบสองเดือน
ผมร้องเรียนให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
แล้วผมต้องทำไงครับวันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นายกมาตอบดีกว่าครับเรื่องนี้
ต้องต้องเรียกมาเลยครับเพราะว่ามันจะเริ่มแล้วครับตอนนี้อีกสามทีมันจะเริ่มแล้ว คือเขาจะบอกว่าโดนอย่างอื่นไม่ได้หรอครับภาพมันเป็นภาพเดียวขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นอื่นไม่ได้ครับวงไฟนั้นมีแค่สี่คน
จะ อาจจะขึ้นเป็นอย่างอื่นแต่ มันต้องเช็คจากตัวผู้ผู้ผู้ยิงนะครับว่าปืนเขาบั๊กหรือเปล่า
ถ้าบั๊กผมก็ต้องบั๊กด้วยครับแล้วนี่เนี่ยผมก็เป็นเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
แล้วเสียงปืนของผมกับเขาก็ต่างกันนะในคลิปอะ
ใช่ครับมันไม่เหมือนกันเสียงเขามันเหมือนปืนลูกพกลูกแบบปืนแมกกาซีนเก็บเสียงอะ
เก็บเสียงครับ ใช่ใช่ครับ เป็นใครก็ไม่อยากเล่นหรอกครับบอกให้แบบเนี้ยเสียผลประโยชน์หมดครับวงฟงวงไฟ
ใช่ครับเป็นผมเจอผมก็ช็อกเหมือนกันครับ จริงๆมันควรเคลียร์ตั้งแต่แบบอ่ารับเรื่องแล้วมันต้องมี มีอะไรคืบหน้าแล้วครับใช่ครับ
มี action นะครับมันต้องมี action ครับไม่ใช่มันมันเงียบเงียบเป็นวันเลยนะครับวันเนี้ย ส่งมาล่าสุดเป็นสวิตช์เบสแทงแล้วก็
คือ
ฮัลโหลครับเฮีย
หายไปเลยใช่ไหมเอ้ยไปเปลี่ยนสูตรดิไม่เปลี่ยนสูตรดิใส่สูตรดิน้อง เดี๋ยวโดนแยกง่ายไปใส่สูตรดิไปใส่สูตรดิบอกไปใส่สูตรดิ
เพราะในมุมผมก็อ่าผู้เล่นเขามาร้องแล้วแบบมันไม่มีใครเช็คได้นอกจากหลังบ้านนะครับแล้วมัน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมันไม่โอเคครับในมุมผู้เล่นอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างผมถ้าผมเช็คได้ผมเช็คให้ได้ถ้าผมทำให้ได้ผมทำให้เดี๋ยวนั้นผมมั่นใจเลยว่ามันเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแน่นอนนะ
ได้ครับอันนี้คือในในเลเวลไฟดึกยังโดนอยู่เลยครับเม็ดเดียวตายเนี่ย
ครับ นั่นแหละครับปัญหาแล้วแบบอ่าผมตามฝั่งนายกเต็มที่ครับ
ต้องเรียกต้องเรียกเดฟมาป่ะครับเจมบัดดี้อะเดฟบัดดี้อะ
ใช่ครับน่าจะต้องเป็นบัดดี้เมื่อวานคิดก็บอกว่าน่าจะต้องเป็นบัดดี้ครับเพราะว่ามันต้องเช็คจากอะไรสักอย่างใช่ครับ
เรียกเรียกให้หน่อยได้ไหมครับมัน มันจะเริ่มแล้วครับตอนนี้มันจะเริ่มแล้ว ก็ถ้าบอกว่าปืน bug ผมก็ต้อง bug ด้วยถูกไหมครับผมก็ต้องยิงนัดเดียวตายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าปืนมันรูปแบบเดียวกัน
มันก็ต้องเป็นเหมือนกันทั้งหมดแสดงว่าอาจจะ คนคนนั้นแค่คนเดียว ว่าถ้าเป็นปืนจากไอ ชิงแลนด์หรืออะไรผม test แล้วครับเสียงไม่ใช่แบบนี้
เพราะมันเป็น CheyTac ใช่ไหมครับปืนชิงแลนด์อ่ะมันคือปืน sniper ใช่ไหม
ใช่ปืนมันจะเสียงดังมาก
แบบดังแบบปังแล้วคือไกลๆก็ยังได้ยินอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
แม่พี่โทนี่
ลองลองยิงให้ดูก็ได้ลองยิงให้ดูก็ได้ครับลองยิงให้ดูก็ได้
ก็ถ้าเป็นคนตายคือมันจะได้ยินแบบดังมากครับ
ไม่ใช่ปืนนี้ครับไม่ใช่ปืนนี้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 ครับปืนไอที่มันจะเป็นกระบอก CheyTac ครับ ไม่ใช่ปืนนี้อันนี้มันเอ
เมื่อวานให้เขา
ดับเบิลยู พี
test นะครับเสียงแบบมันจะไม่ใช่เลยอะ ถ้าเราเป็นคนโดนปืนนั้นยิงอะเราจะได้ยินเสียงปืนนั้นด้วย
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครตอบเลย
ก็คือไล่เช็คแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมครับเบื้องต้นอ่ะที่แดนนี่ทำได้คือทำทำหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แบบผมเช็คแบบจากทุกอย่างแล้วก็จากวินาทีที่แบบเป๊ะๆเลยนะเพราะว่าเขามีเขาตายไปหลายรอบแล้วโดน
คือนั่งดูทุกคนในวงนั้นเลยใช่ไหมว่าเอ้ยใครถืออะไรบ้างแต่ละคน
ใช่แต่ที่แน่ๆผมถ้าถ้าถ้าในมุมผมผมว่ามันเป็นปืนเก็บเสียงอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อาจจะบั๊กหรือจากสคริปต์หรือจากอะไรอันนี้ผมไม่รู้อ่ะมันต้องเป็นทางฝั่งหลังบ้านตรวจสอบแต่มันไม่ใช่ปืนปกติแน่ๆ แม้นเอามายิงเลยครับร้อยครั้งมันก็ไม่มีเสียงแบบนั้นแน่ๆสักครั้งหนึ่ง
ใช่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 ผมเล่นมาสี่ห้าปีเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปืนเก็บเสียงแบบนี้นะ เด็กซุ้มเปล่าครับ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
รับระบบมาดีกว่าผมเปล่า
ใช่แล้วคือถ้าทำไมใน log ถึงขึ้นว่าแบบเป็น
switchblade ได้ไง
ค่ะ
มันเป็น switchblade ได้ไง
ในมุมนั้นมันไม่มีใครถือ switchblade สักคนเลย
ใช่
ไม่งั้นจะแบบอีโมระยะร้อยเมตรเหรอครับ
โอ้นั่นก็โดนแล้วครับทางนั้นก็โดนแบนแล้วแหละ
ใช่
มันขึ้นเป็น switchblade เหรอ
ไปไม่ได้มันขึ้นเป็น
เขาบอก
switchblade
รั่วจัดเลยเฮียโคตรรั่ว
ขึ้นเป็นไม้นี่ยังพอทน
ต่อให้อ่ะไอ้ตุ่นอ่ะไม่ไอ้ตุ่นไม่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 
ไม่ไอ้ตุ่นมันมันถือไม้ไงพี่แต่หลอกมันขึ้นเป็นสวิตช์เบสไง
ใช่ไม่มีผลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะไอ้ตุ่นถือไม้มันไม่ถือสวิตช์เบส
มุมไอ้ตุ่นนี่คือไม่ได้ละเพราะว่าหลอกมันขึ้นอ่ะเขาอิงตามหลอกไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ตรงนั้นจะโดน switchblade ค่ะมันไม่มีใครถือ switchblade สักคน
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอะน้องอันเนี้ยหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอะ
แล้วแบบคนมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบจะทำให้แหลกหรืออะไรแบบ
ใช่ใช่ครับภาพน้องยังลื่นอยู่เลย
ใช่ครับ
ผมก็เดี๋ยวพี่สโตนนะ
แล้วประเด็นคือมุมที่ถือปืนมีฝั่งยี่สิบเอ็ดถืออยู่แค่คนเดียวด้วยแล้วไม่ได้ยิง
อ่า
แล้วคือรอบๆนั้นนะคือมันไม่มีใครถือปืนครับ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้อาจจะยิงมาจากรถหรืออะไรสักอย่างแต่
ก็มีแค่คันสีชมพูเขาคันเดียวครับที่อยู่บริเวณนั้นอะ
ใช่ครับแล้วมันจะบอกว่าไงอ่ะมัน
กินข้าวยังคะเตง
ทำไม log มันถึงขึ้นว่าเป็น switchblade ค่ะคือเขาต้องเช็คตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับจริงๆมันต้องได้คำตอบที่เคลียร์แล้วอ่ะ
ใช่ครับผมก็ไป fight เลเวลต่อน้องผมก็โดนต่อนี่แหละผมเสียประโยชน์ตรงนี้แหละเอ้ยเนี่ยถามพวกซูเนี่ยเองเล่นกับพวกผมมาเนี่ยเคยโดนผมยิงปืนเม็ดเดียวตายปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับ
ไปเก็บเสียงด้วยนะแบบเก็บเสียงอะรั่วเลยเฮียกูโดนอย่างรั่วเลยแต่
ไรเฟิลหรือเปล่า
เฮ้ยเอาดีเฮียเด็กซุ้มอีกแล้วโดนเด็กซุ้ม
เขามาจาก Area of the King ว่ะพี่
เฮ้ยเอ้ยลืมเก็บเก็บ rune มาเหรอเมื่อวานมีชิงกาลาดเหรอครับเดี๋ยวนี้หรือว่าไง
ไม่ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
มันหมดไปตั้งนานแล้วมันเป็นแบบ
เหมือนปิดสคริปต์ไปแล้วปะ
แล้วถ้าแบบถ้าจะมา bug ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
ว่าจะเบิร์ดอยู่เนี่ยแม่งไม่ตอบ
ถามเรื่องเมื่อวาน
เนี่ยถามถามเลยนะมีมีอะไรคุยก่อนคุยได้เลยนะเพราะผมรอเดฟอะ
โอเคครับ
คุยคุยก่อนเลยพกซุนคุยก่อนเลย
เดี๋ยวผมต้องรอนายกตอบผมก่อน
พี่พี่แดนจะคุยเรื่องฮกซุนไหมคะ
เอ่ออีดินมันเอง
อ่ะได้ครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สี่
เอ้ามึงออกซ้อมเหรอ
ไม่ใช่พี่วันนั้นเมื่อวานผมไม่ว่างไงพี่เขาเลยเอาผมลงสำรอง
เฮ้ยเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยวมั้งเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยว
แต่ถ้าพี่ เออถ้าพี่อยากได้ปีศาจพี่ก็เรียกผมเลย
เอาป่ะเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยวมั้งให้
มันยังมีรถ
แต่แต่ผมไม่มีรถอะดิ
ให้มันขับรถ
เพราะว่า
มูลสี่ให้มันขับรถมูลสี่อะ
ไม่ผมได้เฟอร์คันเนี้ยมาพี่
ครับมี story ค้างต่อ
ไหน
ไอ้เฟอร์ฟิต้าอะไรนะอะไรเนี่ย
ห้าหมื่นเหรอ
ไม่ไม่เนี่ยคันเนี้ยพี่รถประมูลของเนี่ย
อ๋อของ ยู เอฟ เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเฟอร์พี่บังใช่ไหม
เฟอร์ไอ้นี่ป่ะไอ
แต่มันเลี้ยวดี
เอลลิสป่ะเอลลิสป่ะ
ใช่ครับใช่
เออ
พี่จะรออยู่เหรอโหผมว่า นู่นนะพี่สองสามชั่วโมงอะ
ใช่เหรอ
พี่ก็รู้อยู่
แล้วถ้าสมมติพี่เปิด ticket ไปอะ
รออะไรอะ
ว่าเขาจะอันนี้ปะ
ก็รออยู่ดีอะพี่เชื่อผมเนี่ย
ไม่รอมั้งเดี๋ยวลองดู
ก็ เอิมเอิมมาเงียบใส่พี่อีก
เอางี้เอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวดึงเวลาเราเพื่อนกันวะ เราเรื่อยๆเพื่อนเรามาครบเพื่อนเรามาครบไม่ทัน
พี่เถียงแล้วเขาเหนื่อยอะผมบอกให้
อันนี้อันนี้อันนี้เฮี้ยจริงนะเว้ยอันนี้เฮี้ยเฮี้ยมากเลยนะเว้ยแบบโคตรเซ็งอะ
คือถ้าเสียงปืนมันเป็นเสียงปกติมันยังมีอย่างอื่นไงพี่ก็จะแบบอันนี้มันเสียงเก็บเสียงอะ
ไอ้เฟิร์สเคยโดนปะเล่นแบบเล่นมาเล่นแต่จับปืนมาเนี่ยเคยโดนปะปืนเก็บเสียงอะ
เพื่อน
ปืน
silencer เปล่า
ปืนบั๊กเก็บเสียงอะปืนเนี้ยรีโลเวอร์เก็บเสียงอะ
ไม่มีเสียงหรอ มันต้องได้ยินเสียงนะ
แบบเป็นจิ้ว
แจ็คครับผมขอรีตอมอเลยได้ไหมครับ
ได้ ได้ได้มันจิ้วอะมันจิ้วมันก็ตายเลยอะ
พี่พี่แจ็คยิงให้ผมฟังหน่อยได้ไหมพี่
มันไม่มันดังอยู่แล้ววะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
อ่าใช่มันต้องดังอย่างนี้ครับ แต่ในคลิปมันจิ้วแล้วก็ตายเลย
เออ
มันเหมือนปืนปืน
อะไรวะ silencer
ปืนพกเก็บเสียง
ปืนของฮิตแมนอะฮิตแมนอะ
เออถ้ามึงนึกไม่ออกมึงนึกถึงปืนเสียงเสียงเวลาฮิตแมนยิงอะ
อ่ะก็ใส่ silen ไง silen ยาวเพื่อน
ใช่ silen อะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวนายกมาแป๊บ
อ๋อโอเคมาแล้วใช่ไหมครับ